กิจกรรมความเพียรพระกิ่งปฏิพินาศครั้งที่27วันที่28ตอนที่3บทที่11บทรสวดมังคลาสุตตังเอสะอาศวนาจะพาละหนังปฏิตานะจะเสวนาป,ปูชาจะปูชนียานังเอตังมังคลามุตตมังปฏิรูป,ระ,ประเท เทสะวะโสจะบุพเพจกตตุปยะตาอัตตาสัมมาปานิทิจะเอตามังคลระมุตตะมังพาหุสัจสิปัจ,จะวินโยจะสุขิตโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตามังคลระมุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารัสสังฆะโห อนาคูลาจะกรรม,มันตาเอตัมมังครามุตตะมังธานัจะธรรมจะริยาจะยาตากานันจะสังโฆอาณาวชนิกรรม,มันิเอตัมมังครามุตตมังอารตีวิรตีปะปามัชปานาจะสัจโมอ,อัมปะมัโตจะสัพธมิสุเอตัมมังครามุตตมังคาระว,าวะโรจริวโตจะสันตุปติจะ ตัตตุตาคาเรนณธรรมสวัณนาเอตัมบางครามุตตะมังขันตีจะโสวะจะสตาสมัยานันจะทัศนังคารเนธรรมสากรชาเอตัมบางครมุตตะมังปะโปจะธรรมะจะทริยะจะสัจนาทัศนังทิพานะสัริยาจะเอตัมบังครมุตตะมังพุทธะโลกาธรรมเมหีจิตตังยะสักนะกรรม อะวิอโสกางวิยย er ังเทเทมังอิตามังคารามุตตมังอเตทิสานิกัตวาสรรพธาตมัตาสรรพะาตโสตตาภติตเทสังมังคารามุตตมังสุสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิจังอิทวาหุรังวาสังเฆสุวายังรัตตนางปานินางนโมธรังมัาชิตกะ ตาพาคาเตนะอิทัมปิพุทเตรัตนังปานินางเอเตนังสัจเจนะสุวติหตุอยยังวิละขังมะอมตังปานิตังยะทัตฉะขาสัพยะมณีสมาหิตน,าตนะเตนะธรรมเมนะสมัติอิติอิธรรมปิธัมมะรัตนังปานิตังอิธรรม,มสัจเจสุวติ ยามพุทธ,ธะสัโถปาริวัตนะยีสุจิสมาธิม,มานันตา ือว่าตีหตุยีนางภุนางนนวังท้าตีทำน้อวังน้อยทีตี้อยว่ันิเตนิพิารวิรุนตานิพพันติทีลายัายัมปติโพทิธรรมปีสังเกรตนังปณีังเอเตนะตุเชนะดุวัาตีหตุจามุสวดถวมมบุตรสจ้บัา เทเหวะจิตตังเสยโยาจยังอิรยาปรทะาตนดานิจันวโนเวะเทวด้าคตโปนาโระหาุนาจิตงะละจิตังกริยากาตูปสาเจตันโนิบสปาิตตมีทางเดนะพะะลา ที่อาาตุมีเอุปานยาริหาญาติบ้างบัส่วนบ้าเนส่วนวบานิยาเดีมี र, ่ตานกับ เตยังภูมโนภารោเทวะนัมโมเอวราคิติธรรมจาลิงคโมสจิโนรูปะมาวาริเณนะนัมมานุวีเนนะทุกขะติงมันทิธัมมาสารีอเประหะราจิตาธาปะยาปะตาติอัสสานิภิกติรูปเกอเกวะโกวิตุสียาสัพเพกันวาราตุยาเกเร ตางศานามาคับตถาภพะมุติโยตถพภูตะธะละหลาละนองโละารี่หีหะหลต่ีธรรมะหะหลทุกขังนะฮะตถาะงทุกขะจะอธิคางหลี่ตอิคงผูตุมหามฆตอเิมังเตังหละหละนามุตตัมังเอตังละละนามะาัรมะตาภุะมุตติโยต ปสุะเตเอรัตตะคถาาติตังนาว่าข้าเมียนาปาติกันเถานาละขังรคให้ควรทำเือน่ไม่ควรรยัมาไม่ถึงญาติปติตามป่าอิตาตะอันดาอาาตคังสิ่งไดรู้แล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนาไปแล้วแล้วถึงที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยามาไม่ถึงปัจจุพันนัญจโยธรรมนิตตะสัตาที่ปัสติตอาสาหีระอาสังอุปังตังวิถามาลุโภยัง ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงยไม่ก่อนแก่ในคำนั้นได้บุคคลนั้นจึงจึงเจริญนั้นเนื่องเรื่องให้ผูกปงเถิดอัจเชวะกิจจะมาตามปังโกจะมาละหนังสุเอตเพิ่งทำความเพียรในวันนี้ละให้ใครเล่าจะรู้พันไดพิ่งนานโสรัชรัตเตนะมหาเถนะเถเนนะปัจจุนาเพราะว่าคำใบเพียนวัตถุรานไม่ ผู้มีรายใหญ่ไม่ยอมแต่เราทั้งหลายเอวามิหามาติอโหรัตตินังเตวะพัสสะติโตสันโต,ต,ตอาจุเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจครการและกงวันและกลางคืนนั้นแลผู้มีราตีหนึ่งจริญด้วยประการชนีเลยิดบทสวดอินทาปัจจเวทคณะบาทะ ชาลาทรรมโมหิชาลาอนัตติโตก็มีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความแก่เป็นอนัพยิญาธี่ทำโมภิภิภิาธิอนัตติโตก็มีความเจ็บเป็นแค่เป็นธรรมดาแต่โรคมันใช้เป็นไม่ได้แล้วมลาน,ะนาธทามโมหิพาละอัตติโตเรมีความตายเปน็นธรรมดานแต่โรคมันตายไม่ได้ปเปหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาพระโววินาพระโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆที่เราจะอภิภาคจาก กรรมสโกมหิกรรมมายโยกรรมโยนิกรรมมพันธุกรรมปฏิพรัสนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเสิมมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้ใส่ยังตํมังกริสตามิอัญญานังวาปาปาทังวาทศไทยทายะโถพระวิตริมีเราทากรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นภัยากคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสิไป เอวังอัมเหหิอภินทางปันชเวกิติครับพังเราทั้งหลายคุณชนาอย่างนี้ทุกวันเถิดกาบทสวดเทวตายุชนคาถาทุกขัมปตาแต่นิทุกขาพยัปตาแต่นิพยาโสขปตาแต่นิโสกาหบุตุสัพเพปิปานิโนเอตาตาวตาจะอัมเหหิสัมพาตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมนตุสภาวะเทติยาอานางท้าทันตุสตรายาดีลังคตุสัพพทา ภาวนาพิรตตาโหตุอาชนตุเทวตตาสเพปุทาพระัตตาปฏิจจานางจะยังหลังทานังจะเตยเนั่หลังท้าตันทานมิสัพโสยี่สิบเปอร์ส่วนเทวตาปฏินักคาถายาเทวตาสันติวิหาราตินีทูเปพะเลโพธทิฆเลติงติงตาธรรมมาตาเทนะพระบังตุปุชิตาโสตถิงดันโทวิหารมัทะเรียรานะมะชาเลวการะพิโศสาลามิกาธรรนัตปฏิบาสกา อามาจะเส <HHH> ตานิขมาตะอิสราสมเนาปุตาสุกลาวัวันตุ anyway. เพชนาผูชาเอปิจะอัฏฐะตภวาสังเปรตนาคดโโบปะสตังภิตังธรรมัสลังภณิตังเตตะเพปิสุขตะกะโรนตุธรรมะยังอาตุจิลาสตังถังโมธรรมะชลาสุขลาสังโฆหุตุสังโววัฏฐายะจะอิตายะจะเอามเหราตุดับธรรมโมสัุเพปิธรรมะชาริโนอุตติปิ ยมาอัมตัมเมอริยะอริยมปะเวทิเตยี่สิบกดส่วนแต่ละตัวที่นักภาษาปุตปุลปุตยะสินะอานิขันตะยานัญญิกตานิเมเตสัณจวานิโนตุตตะนะจาปะมานะกาเยวิยาคุณะวันตายะไหหังมาตาปิตาโะโธติทะมาจาระทิราวาอันเยวันตะนละยินโว ไม่มีจุดไม่มีประมาณโดเมนที่มีส่วนบุญแ,าาแห่งพระเจ้าในบบนี้และแหงบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดในที่รากผู้ที่มีคุณบรรดาดาเป็นข้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแรงสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกาสัตาติสันต,ติโคลคัมิตุเตวพาจตุโยนิกาปัเาจเจกจตุโวคาราสาสารตาวะวะพเวะพละมีเวนขารนั้งอยู่ในโลกเกิดในปีสามเกิดในปีสี่งสี่ละขันหนึ่ง ขันติหนึ่งและขันติทั้งที่หลวงน้อยผู้ใหญ่ยาตังเยปฏิณานะเมอนุโมทันเตยสังเอะปีนับปาชาติเทวาตันิวายสัดเหล่าใดถ้าการให้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสรานั้นจงมุฒนาบุญเถิดขอให้สัดเหล่าใดยังไม่ได้ส่วนบุญขอให้พระพเจ้านี้เทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัดเหล่านั้นยัคไมยาที่นานาวุญญาณ สุขาชีวิโนเอตัมปะรจจะปะตตุตเตสะสาทิตตะนังสุภาเพราะเหตุเสืออนนโมธนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสั้งปวนจงอย่ามีเวรอยู่เป็นถุกเสมอเถิดและจงถึงธรรมเกษมขอความวังดีเกิดสำหรับทั้งจงสำเร็จเถิดดรวยภาพแบบสถานัรื่องแห่งความเบียดเีนทงเป็นธรมแล้วาย สุดทดิและอาณาอันนี้ของถูกอันนี้ก็แ้าเจ้าของแล้วพกแล้เขาจะถอรั้้เาดาวหมายครับันนี้เพราะาเาสวสิ่งนีโดยวันนี้อันสองวันวันเี้ตลอดทุตงสิ่งที่ผ่านมาจะถึงข็จ้องเปลี่ยนได้ภาพประดิษ์ต่างๆเ้องสำเร็จทุกการเลื